เรื่องนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นเรื่องที่นายทหารท่านหนึ่งได้ประสบพบกับวิญญาณด้วยความบังเอิญ จากการไปร่วมงานอุปสมบทพระน้องชายที่บ้านเกิด ท่านเล่าว่า ข้าพเจ้าจากบ้านเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีไปเสียนาน ตั้งแต่เข้ามาเรียนวิชากฎหมายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมาอาศัยอยู่กับหลวงลุงที่เป็นญาติทางมารดาที่วัดมหาธาตุ จนกระทั่งจบการศึกษาแล้วเข้ารับราชการที่กระทรวงกลาโหม จากนั้นจึงมาเช่าบ้านแถวแพ่งสรรพศาสตร์หลังกระทรวง ข้าพเจ้าได้รับจดหมายจากทางบ้านว่าพระน้องชายที่บวชเป็นสามเณร ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจะอุปสมบทเป็นพระ เดิมทีท่านบวชอยู่ที่วัดในหมู่บ้าน ต่อมาได้ไปศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม จึงไปจำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านมีความก้าวหน้าในการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมเป็นอย่างมาก เป็นที่ภูมิใจของบิดามารดาและญาติพี่น้องโดยทั่วกัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ อายุของท่านครบอุปสมบท ทางญาติญาติพ่อแม่พี่น้องและคนที่รู้จักกัน อยากให้สามเณรกลับมาบวชที่วัดในหมู่บ้าน เพื่อทุกคนจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันได้อย่างเต็มที่ สำหรับเครื่องบวชรวมทั้งอัฐบริขาร พ่อแม่ญาติพี่น้องอยากจะให้ใช้ของใหม่ของดี จึงต้องไปหาซื้อที่ตัวจังหวัด รวมทั้งอาหารและเครื่องปรุงประกอบการทำอาหารสำหรับเลี้ยงพระ ก็อยากให้ใช้ของสดของใหม่ด้วยเช่นกัน ข้าพเจ้าได้ลาราชการเพื่อร่วมงานบุญครั้งนี้ และถือโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดหลังจากที่จากไปเสียนาน ข้าพเจ้าได้อาสาขับรถบรรทุกสี่ล้อไปซื้อของในตัวจังหวัดและในตลาดวารินชำราบ โดยไปกับนายคำซึ่งเป็นเพื่อนรักตั้งแต่ในวัยเด็ก และนางใจภรรยาของเขา เพราะทั้งสองค้าขายของเบ็ดเตล็ดอยู่ในหมู่บ้าน รู้จักสถานที่ซื้อขายสินค้าในตัวจังหวัดเป็นอย่างดี หมู่บ้านของข้าพเจ้าอยู่ในตำบลโพนแพง อำเภอม่วงสามสิบ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร ถนนหนทางยังไม่ดีนัก โดยเฉพาะจากถนนใหญ่เข้าไปยังหมู่บ้าน เราออกจากหมู่บ้านมาในตอนสาย กว่าจะซื้อข้าวของได้ครบ และออกจากตัวจังหวัดมา ก็กว่าสามทุ่มแล้ว ขากลับข้าพเจ้าขับรถมาถึงแยกทางเข้าหมู่บ้าน ประมาณห้าทุ่มเศษ ระยะทางจากถนนใหญ่ไปถึงหมู่บ้านเข้าไปอีกแปดกิโลเมตร ซึ่งถนนสายนี้ยังเป็นทางดินทางเกวียน เมื่อเหลืออีกประมาณสองกิโลเมตรจะถึงหมู่บ้าน รถเจ้ากรรมดันเกิดเครื่องดับเอาเสียดื้อๆ บริเวณโดยรอบก็มืดเกือบจะสนิท แถวนี้เป็นทุ่งนาไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่เลย ตอนนั้นเริ่มมีลมฝนพัดเย็นๆพัดมาเป็นละลอกละลอก ข้าพเจ้ากับนายคำช่วยกันแก้ไขอยู่สักครู่ แต่สตาร์ทอย่างไรเครื่องก็ไม่ติด จึงคิดกันว่าจะให้ข้าพเจ้าอยู่เฝ้ารถและสิ่งของ ส่วนนายคำและภรรยาอาสาเดินกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อไปตามคนมาช่วย ขณะนั้นข้าพเจ้าสังเกตเห็นฟ้าแลบมาทางขอบฟ้า และได้ยินเสียงฟ้าร้อง สักพักหนึ่งก้อนเมฆสีดำทะมึนก็ได้เคลื่อนตัวมายังที่พวกเราอยู่อย่างรวดเร็ว ฝนคงจะตกหนักในไม่ช้านี้เป็นแน่ ข้าวของที่จะใช้ประกอบทำอาหารและเครื่องอัฐบริขารที่เตรียมไว้ ที่อยู่บนกระบะท้ายรถคงต้องเลอะเทอะเปียกปอนเสียหายเพราะไม่มีหลังคาและผ้าใบคลุม พวกเราได้แต่เอาเชือกคล้องมัดสิ่งของต่างๆไว้เท่านั้น ตอนนั้นลมเริ่มพัดกรรโชกมาอย่างแรง ข้าวของต่างๆบางส่วนเริ่มจะปลิวไปตามลม ยังไม่ทันที่นายคำและภรรยาจะเดินกลับไปที่หมู่บ้าน พวกเราได้ช่วยกันจับและเอาเชือกมัดของให้แน่นขึ้น ฟ้าร้องเริ่มใกล้เข้ามา จากนั้นพวกเราก็ได้ยินเสียงฝนตกดังสนั่นซู่ซ่า คาดว่าบริเวณที่ฝนตกนั้นอยู่ห่างจากพวกเราไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร พวกเราทำใจกันแล้วว่าฝนต้องตกลงมาที่พวกเราอยู่เป็นแน่ในไม่ช้านี้ ข้าวของที่ใช้ทำอาหารและเครื่องอัฐบริขารที่ใช้สำหรับบวชพระที่เตรียมมาต้องเสียหายเลอะเทอะเปียกปอนไปหมด พวกเราสามคนมองหน้ากันรู้สึกเสียดายสิ่งของเหล่านี้ ที่สำคัญคือเครื่องอัฐบริขารที่ใช้ในการบวชในวันมะรืนนี้ คงเปียกปอนเสียหายใช้การอะไรเกือบไม่ได้ ฉับพลันข้าพเจ้าก็นึกขึ้นได้ว่า หมู่บ้านของเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือกันมาแต่โบราณโบราณคือผีปู่ตา แม้ใจจริงของข้าพเจ้าจะไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้เพราะไม่เคยพบไม่เคยเห็น แต่เมื่อเข้าตาจน คงเป็นหนทางเดียวที่ต้องพึ่งพา ข้าพเจ้าจึงยกมือไหว้ท่วมหัวกล่าวอธิษฐานว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าและปู่ตาช่วยคุ้มครองป้องกันภัยให้ข้าวของและเครื่องอัฐบริขารเหล่านี้ อย่าให้เกิดความเสียหายเลยพวกเราตั้งใจนำของเหล่านี้มาเพื่อประกอบการกุศล หากเสียหายก็จะประกอบการกุศลไม่ได้ ขอให้ท่านเจ้าป่าเจ้าปู่ช่วยด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะขอเส้นสุราหนึ่งขวดไก่ต้มหนึ่งตัวกับหมากพลูพร้อมอาหารคาวหวาน พออธิษฐานเสร็จก็เกิดลมพายุพัดมาอย่างแรง ฟ้าคำรามคลืนคลืนและมีเสียงฟ้าร้องดังเปรี้ยงๆอยู่ทั่วไป ฟ้าแลบแป๊บๆอยู่เหนือศีรษะของพวกเราอยู่ไม่ขาดระยะ ข้าพเจ้าได้บอกให้นายคำและภรรยารีบเข้าไปอยู่ในรถ ข้าพเจ้าก็รีบเข้าไปนั่งในที่ที่ของคนขับ เมื่อพวกเราเข้าไปนั่งในรถกันเรียบร้อยแล้วข้าพเจ้ามองไปข้างหน้า ก็เห็นเงาของคนกลุ่มหนึ่งเดินตามกันมา กะด้วยสายตาก็ราวสิบคนเศษๆ อยู่ห่างจากรถของเราประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้น ข้าพเจ้าบอกกับนายคำว่าคำคำมีคนเดินมาทางนี้ แล้วก็ชี้มือออกไป ตอนนั้นพายุพัดแรงมากใบไม้ปลิวไปทั่วร่างของคนกลุ่มนั้นเสื้อผ้าผมเผ้าของพวกเขาปลิวพลิ้วไปตามแรงลม ในคำพูดออกมาอย่างสงสัยว่าพวกนี้เป็นใครกัน ทำไมเดินมาท่ามกลางพายุฝน พวกเขากำลังจะไปที่ไหนในเวลาค่ำมืดดึกสงัดเช่นนี้ หรือจะเป็นพวกปล้น จากนั้นพวกเขาก็เดินมาถึงที่รถของเราอย่างรวดเร็ว พวกเขาทำท่าทางดูเหมือนว่าไม่เห็นเราสามคนที่นั่งอยู่ในตอนหน้าของรถ ทั้งๆที่คนที่อยู่ใกล้ที่สุด อยู่ห่างจากรถเพียง หนึ่งถึงสอง วาเท่านั้น คนที่เดินนำหน้ามาท่าทางจะเป็นหัวหน้าได้โบกมือทำท่าทางสั่งให้พวกที่ตามมาข้างหลังให้ขนข้าวขนของหลังรถ พวกเขาช่วยกันแกะเชือกที่พวกเรามัดไว้แล้วเดินถือของบ้างแบกของบ้างเดินลงจากถนนไป ซึ่งข้าพเจ้าเพิ่งสังเกตเห็นว่าตรงนั้นเป็นคันนา พวกเขาเดินเรียงหนึ่งไปตามคันนา ข้าพเจ้าไม่กล้าลงไปจากรถเพื่อไปห้ามพวกเขา หรือถามพวกเขาว่าเอาของของเราไปทำไมกัน เพราะกลัวว่าพวกนี้จะเป็นโจรปล้นอย่างที่ในคำบอก เมื่อนึกถึงในคำข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงของเขาและนางใจครางฮือฮือพร้อมกับเสียงคางสั่นฟันกระทบกัน ข้าพเจ้าหันไปมองก็เห็นเขาทั้งสองกำลังตัวสั่นเทาอยู่ทั้งคู่ ข้าพเจ้าคิดว่าในคำและภรรยาคงจะกลัวพวกโจรมาก ทั้งสองจึงมีอาการเช่นนี้ จึงได้พูดปลอบใจคนทั้งสองว่าไม่ต้องกลัวพวกมันไปกันหมดแล้วมันคงไม่ทำอะไรเรา พวกมันเอาแต่ของไป จากนั้นในคำพูดอย่างอาการสั่นเทาว่า นั่นไม่ใช่โจรนั่นเป็นพวกที่ตายไปแล้ว คนที่เดินนำหน้ามาคือผู้ใหญ่โพน แกตายไปหลายปีแล้วและคนพวกนั้นก็เป็นพวกที่ตายไปแล้วทั้งสิ้น ที่สำคัญหนึ่งในนั้นคือในน้อยเป็นศพที่เพิ่งเผาไปเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมานี้เอง นางใจภรรยาของในคำที่มีอาการสั่นเทาเช่นกัน ก็พูดยืนยันคำพูดของในคำว่าใช่พี่ พวกนี้เป็นผีจริงๆ ข้าพเจ้าจากหมู่บ้านนี้ไปเสียนานเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครอย่างไรบ้าง หน้าตาก็จำไม่ค่อยจะได้และยิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดเช่นนี้ ยิ่งไม่รู้ว่าใครเป็นใคร และคิดว่าผีพวกนี้จะเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำไมกัน หรืออาจเป็นได้ว่าวิญญาณเหล่านี้มาคุ้มครองสิ่งของและเครื่องบวชให้กับพวกเราตามที่ข้าพเจ้าอธิษฐานบนบานกับปู่ตา เมื่อข้าพเจ้าคิดได้ดังนี้จึงอธิษฐานในใจอีกว่า ขอให้ท่านวิญญาณทั้งหลายจงช่วยคุ้มครองปกปักรักษาข้าวของรวมทั้งอัฐบริขารที่นำมาประกอบการกุศล อย่าให้เสียหายเลย เมื่อพวกเราประกอบการกุศลเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ทั้งผู้ใหญ่โพลและดวงวิญญาณที่มานี้ทุกคนอย่างทั่วถึงกัน แล้วข้าพเจ้าก็เพ่งตามองตามหลังพวกเขาไปซึ่งกำลังเดินลับตาไปในความมืด เมื่อพวกเขาหายลับตาไปแล้วฉับพลันฝนก็ตกเทลงมาอย่างหนัก พวกเรานั่งอยู่ในรถจนถึงราวตีสามฝนจึงเริ่มซา ในคำได้ชวนข้าพเจ้าเดินกลับเข้าหมู่บ้านเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือจากคนในบ้านงานซึ่งเป็นบ้านบิดามารดาของข้าพเจ้า และน่าจะมีชาวบ้านที่มาช่วยงานตื่นขึ้นมาบ้างแล้วเพื่อตระเตรียมทำอาหารสำหรับเลี้ยงแขกและเตรียมใส่บาตรพระตอนรุ่งเช้า เมื่อเรากลับถึงบ้านทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องหลายคนคอยพวกเราตั้งแต่เมื่อวานด้วยความเป็นห่วง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว ข้าพเจ้าและนายคำจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง พอฟ้าเริ่มสว่างพอมองเห็นทางพวกชาวบ้านหลายคนรวมทั้งข้าพเจ้าและนายคำ ได้เดินกลับไปที่รถเพื่อจะไปตามหาข้าวของและเครื่องอัฐบริขารที่ใช้สำหรับงานบวชในวันพรุ่งนี้ พอไปถึงที่รถ พวกเราได้เดินลงไปที่คันนาซึ่งเจิ่งนองไปด้วยน้ำ เดินไปตามทางที่พวกเมื่อคืนนั้นเดินไป เดินไปราวห้าร้อยเมตรก็เห็นเถียงนาขนาดใหญ่อยู่กลางทุ่งนา พอเดินเข้าไปใกล้ก็ได้เห็นข้าวของเครื่องใช้และเครื่องอัฐบริขาร วางกองอยู่อย่างเป็นระเบียบ เมื่อสำรวจดูก็พบว่าข้าวของเหล่านั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีชำรุดเสียหายแต่อย่างใด ที่น่าแปลกคือไม่มีรอยเท้าของใครอยู่บนเถียงนานี้เลย ทั้งๆที่พวกเขาขนข้าวของกันมาสิบกว่าคน การเอาของขึ้นมากองบนเถียงนาเช่นนี้ก็น่าจะมีรอยเท้ารอยโคลนให้เห็นบ้าง ดังนั้นแล้วคำพูดของนายคำและนางใจ ที่ยืนยันว่าพวกนั้นเป็นพวกที่ตายไปแล้ว ก็น่าจะเป็นความจริง จากนั้นพวกเราก็ช่วยกันขนข้าวขนของกลับมาที่บ้านงาน เมื่อกลับถึงบ้าน ข้าพเจ้าและพ่อแม่ญาติพี่น้อง ได้ช่วยกันจัดหาเครื่องเซ่นไปบวงสรวงที่ศาลปู่ตาในหมู่บ้าน ตามที่ข้าพเจ้าบนบานไว้ทันที และในวันนั้นข้าพเจ้าได้ไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัด อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ใหญ่โพลและพวกวิญญาณที่มาด้วยกันทุกคน และได้กระทำอีกครั้งหลังพิธีบวชพระและการประกอบการกุศลได้เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมา ข้าพเจ้าเชื่อถือในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่กระทำการใดๆที่เป็นการลบหลู่ดูหมิ่น แต่ไม่ถึงกับงมงายไปขอโชคขอหวย ที่ข้าพเจ้าอธิษฐานบนบานในคราวนั้น เป็นเรื่องของการประกอบการกุศลตามประเพณี และปัจจุบันเหตุการณ์นี้ผ่านมาแล้ว สามสิบ ปี พระน้องชายของข้าพเจ้ายังครองผ้ากาสาวพัสตร์เป็นพระชั้นผู้ใหญ่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี ผู้เล่าขอจบเรื่องพวกเขาไม่ใช่โจรไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอท่านผู้ฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าในการทำคลิปต่อไปครับ